สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ Savegamer ที วี กันอีกเช่นเคยนะครับผม อ่าก็มี พี่คนนึงบอกมาว่า อ่าทำจะทำวิดีโอลง YouTube ไงอ่านะครับผมก็จะมาสอนกันเนาะและให้ท่านผู้ชมคนอื่นได้ดูด้วยนะครับ ก็สำหรับพี่คนนี้ก็ชื่อว่า มิสเตอร์ Green ที วี หรือเปล่านะครับผมก็ อ่านอังกฤษก็ไม่ค่อยเก่งนะครับผมอ่าโอเค เดี๋ยวผมก็จะมาสอนกันเนาะขั้นแรกครับบอกไปเลยครับ อ่า พิมพ์เข้าไปครับ อัดวิดีโอหน้าจอ ก็พิมพ์เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับผมก็จะเจอนี่ โม Mobizen for Samsung นะครับผม หรือถ้าเกิดที่ไม่ใช่ Samsung นะครับผมก็ใช้อันตัวอันนี้นะครับ อ่าโหลดแค่นี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมออกเข้าไปให้ดูนะ ผมโหลดเสร็จแล้วก็โหลดใน Play Store นะครับ อ่าพอเข้าไปก็จะให้ใส่ Gmail แล้วก็ตั้งรหัสนะครับ เดี๋ยวผมอ่ะทำให้ดู เออ ออกก็เดี๋ยวไม่อยากดีกว่าเนาะ ก็ ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านนะครับผมก็ถ้าเกิดสำหรับคนที่เวอร์ชั่น สี่จุดหนึ่ง นะก็ไม่รู้มันต้องกำหนดอะไรนะครับ ก็ลองทำดูแล้วถ้าเกิดทำได้ผมก็ไม่รู้นะครับ ต้องทำไงต้องอะไรยังไงนะครับผม อ่าก็กดบันทึกหน้าจอไปมันก็จะขึ้นรูปผมแบบนี้นะครับ แต่ ท่านผู้ชมก็อาจจะ รูป เป็นรูปโลโก้นะครับผม ก็จะมีให้เลือกความโปร่งใส นะครับผมอันนี้ผมก็เป็นรูปภาพประวัตินะ ก็เป็นพวกในแกลเลอรี่เนาะผมก็ไปแคปหน้าจอออกมา คุณภาพอะไรก็ มาอยู่แล้วนะครับ อันนี้นับถอยหลังก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ บันทึกทางลายน้ำอะไรก็อันนี้ก็ใส่ไปนะครับ อ่า แค่นี้นะครับ พอกดเข้าไปอ่าถ้าเกิดจะดูคลิปดูนะครับ ให้แตะในบริเวณนี้นะครับ อย่าไปแตะตรงนี้นะตรงตรงเนี้ยหมดหมดเนี้ยหมดช่องเนี้ยจะเป็นขึ้นอันนี้นะครับ ผมก็แตะอันนี้นะครับ แตะเข้าไป มันก็จะเป็นวิดีโอบันทึกของผมนะครับเอาก็บันทึกไปเยอะหน่อยนะครับ ก็อันเก่าก็ลบไปนะครับ ก็มันจะไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาสองคลิปนี้ลงนะครับ ผม อ่าลงลงนี้นะครับ ผม อ่า นะครับ อันนี้ อาก้า อาก้า ดอท ไอ โอ ผมก็ยังไม่ได้ลงเลย ลืมอันนี้ที่เล่นกับคุณ Safety Gamer ครับ ผมก็ Safety Gamer นะครับ ก็เพื่อนในห้องผม นะครับ ก็ถ้าเกิดวิธีการเอาลง YouTube นะครับ กดนี้ครับ กดกดที่ปลายบริเวณนี้นะครับ ผม กดตรงนี้ก็ได้ กดตรงนี้ก็ได้ กดตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวไปกดตรงช่องรูปนะมันจะขึ้นเล่น อ่านะครับผม อ่านี่หมายครับสองพันสิบหกก็พวกคนที่ถามนะครับผมก็อยู่ในกลุ่มนี้แหละ นะครับ นะครับผม อ่า ครับ อัด อยู่ ครับ อัดอยู่ อ่า นะครับผม ก็มันไม่ยากอะไรมากนะครับ อ่า ก็น่าจะแค่นี้เนาะ นี่ครับ มิสเตอร์ เอ่อ คนนี้นะครับ มิสเตอร์กรีนทีวีนะครับ ก็เป็นคนที่ถามนะครับ อ่า นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม ก็เดี๋ยวเล่นเกมก็ไปเล่นเซิร์ฟเบสวอลกับ คนพวกนี้นะครับ อ่า โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เออ อ่ะ ถามแป๊บนึง <laughs> ช่องชื่ออะไร Savegamer TV ZAZA Gamer หรือ Minecraft พี อี ซ่อมบ้าน อ่า ก็ เจอ โอเค นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับคนชอบกดไลค์ชอบมากๆกด subscribe และอย่าลืมติดตามคลิปที่ออกแทบทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ลาลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุบุจุบุ